สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมอลำพาไปเพลิน Channel แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของพ่อนกพงศกร กำลังดังกำลังฮิตเลยช่วงนี้มีแต่คนพูดถึงนกพงศกรนกพงศกรนกพงศกรหมอลำเสียงวิหค ใครที่เป็นคอหมอลำหรือแฟนคลับหมอลำเนี่ยทุกคนก็ต่างรู้ดีว่าอาชีพหมอลำเนี่ยนอกจากมีศิลปินที่เก่งฉกาจแล้วนะครับศิลปินที่อยู่ในอาชีพหมอลำเนี่ยหนึ่งนอกจากเรียนเก่งนะยังมีความสามารถอะไรอีกหลายอย่างมากๆไม่ว่าจะเป็น อย่าให้พูดชื่อเลยนะมันมีเยอะมากๆนะครับศิลปินหมอลำเสียงวิหคอายกตัวอย่างพ่อนกพงศกรแล้วกัน มีแฟนคลับถามว่าทำไม นกพงศกรเนี่ย ถึงอยู่ในจุดนี้ได้ถึงประสบความสำเร็จ ถามว่ารวยไหมนะมีคนถามว่านกพงศกรเสียงวิหคเนี่ยรวยไหม เราตอบยังไงดีอะ เราวิเคราะห์ตามผลงานที่ เขาคร่ำหวอดแล้วกันในเรื่องของการทำอาชีพหมอลำนะเราจะไม่สนใจว่าเขาซื้อเงินสดเขาซื้อเงินผ่อนมีบ้านหลังใหญ่โตเป็นคฤหาสน์เนี่ยเขาต้องจ่ายเขาต้องผ่อนเท่าไหร่จ่ายยังไงซื้อเงินสดหรือเปล่าอันเนี้ยไม่ต้องไปโฟกัสไม่ต้องไปสนใจครับสนใจแค่ว่า โอเค พงศกรแสนปากดีมีบ้านหลังใหญ่โตแล้ว อวยพรอวยชัยให้เขาประสบความสำเร็จเขาทำให้กับพ่อแม่ได้แล้วนะเขาถือว่าเป็นลูกกตัญญูมากๆเลยเราโฟกัสที่ตรงนี้เขาสามารถ มีได้หลังขนาดนี้เขาต้องใช้เงินขนาดไหนเขากล้าที่จะเล่นราคานี้เลยได้คฤหาสน์แบบนี้เลยเขาต้องร่ำรวยขนาดไหนนะครับหรือเบื้องหลังเขาจะเป็นหนี้เป็นสินหรือยังไงมันก็อยู่ในส่วนของธุรกิจของเขาเพราะว่าเขาหมุนเวียนได้เงินเขาหาได้เพราะว่า มันเกิดจาก แรงการทำงานของเขาแรงความสามารถแรงใจของเขานะครับสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นผลต่อธุรกิจนะเพราะว่าหนึ่งเรื่องของอาชีพของเขาเนี่ยมันใช้หัวใจในการทำงานเมื่อเขาใช้หัวใจในการทำงานเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะไปถูกใจพ่อยกแม่ยกไปโดนใจเรียกว่าซื้อใจแล้วกัน พอไปซื้อใจพ่อยกแม่ยกได้คราวนี้ ทางด้านแฟนคลับหรือที่เราเรียกกันว่าพ่อยกแม่ยกเนี่ยเขาก็จะติดตามแล้วก็ follow ตลอด ทุกการเคลื่อนไหวนกพงศกรหมอลำเสียงวิหคจะไม่ตกกระแสไปไหน เพราะนี่คือบุคคลที่อยู่ในกระแสตลอด ทำให้เขาเนี่ยมีงานตลอดพอชื่อเสียงเขาเริ่มโด่งดังนะครับเขาก็จะมีคนว่าจ้าง ใช่ไหมออนมีคนว่าจ้างเนาะคนว่าจ้างตามต่างจังหวัดต่างๆทุกทั่วสารทิศก็แห่แหนกันมาจ้างนกพงศกรจ้างวงหมอลำเสียงวิหคไปออกงานโชว์ต่างๆทุกคนก็ อยากเห็นตัวจริงนั่นแหละนะครับแล้วก็เวลานกพงศกรไปไหนก็จะให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนี่คือสิ่งที่เราควรโฟกัสคืออาชีพที่มั่นคงนะมากกว่าการที่ไปมองว่าบ้านโอ้เงินผ่อนหรือเปล่าอะหรือจ่ายสดหรือยังไงไม่ต้องสนใจครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราไม่ไปสารแนนะเรื่องของเขานะครับนะมีคนถามว่านกพงศกรเสียงวิหคเนี่ยรวยหรือเปล่าบอกได้เลยว่ารวยนะมีตังค์นะครับแต่ไม่ถึงขนาดแบบว่าโอ้ยมี เงินขนาดนี้ฉันอยากได้อะไรฉันก็ต้องได้นะครับทุกอย่างมันแลกมากับความสามารถของเขานะเขาก็ต้องยังต้องทำงานยังต้องสอนให้ลูกน้องทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ขนขวายมุมานะมีอาชีพเลี้ยงตนนะครับเขาไม่ได้สอนให้ทุกคนรู้จัก สบายรู้จัก นอนบนกองเงินกองทองแต่เขาสอนให้ทุกคนรู้จักความยากลำบากที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเพราะว่าตัวนกพงศกรเองก็จะเอาตัวเองเนี่ยเป็น จุดที่จะนำไป สอนคนอื่นนั่นก็คือ experience นะครับประสบการณ์นะสอนคนอื่นให้เป็นเหมือนตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับนะเอาเป็นว่านกพงศกรเราตอบได้เลยว่าเขามั่นคงแล้วกันในเรื่องของอาชีพแล้วความมั่นคงในอาชีพกับการที่เขาได้ออกงานทุกวันทุกวันดูจากตารางสเกจนะครับบอกเลยว่า มันก็ต้องรวยนะมันก็ต้องต้องมีอยู่แล้วแหละนะทุกคนก็อยากเกิดมาที่จะ รวยอยู่อยู่กับกองเงินกองทองอยู่บนกองเงินกองทองอะไรประมาณนี้แต่ทุกคนก็ต้องทำงานถูกไหมครับถ้าทุกคนไม่ทำงานก็ไม่มีวันรวยทุกคนต้อง active ทุกคนต้องลุกขึ้นมาที่จะ สานฝันตัวเองโดยการ วางเป้าหมายให้ชัดเจนแล้วก็ลุยเดินหน้าต่อไปนะครับนะเป็นธรรมดานะครับถ้าจะให้แอดตอบแอดก็ตอบว่ารวยไหมอ่ะก็รวยนะแล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงถ้าเขาไม่รู้จักทำงานเขาก็ไม่รวยหรอกแต่นี่เขาเป็นคนขยันนกพงศกรเป็นคนขยันเป็นคนรู้จักทำงานเป็นคนรู้จักต่อยอดตัวเองตลอดเวลาเขาก็รวยได้นะไม่งั้นไม่กล้าเล่นบ้านราคาหลักโอ้โหขนาดนี้หรอกนะครับบ้านคฤหาสน์หลังใหญ่โตมโหฬารนะโอเค ทำอย่างไรถึงอยู่ในจุดนี้ได้อ่ะแฟนคลับก็ถามมาทำอย่างไรถึงจะอยู่ในจุดของนกพงศกรได้ อันนี้เราบอกไม่ได้ <laughs> จะให้บอกยังไงครับท่านผู้ชมคือมันอยู่อยู่ตรงไหนอะอยู่ในเรื่องของหัวใจใช่ไหมใจของเราใช่ไหมออนคือถ้าเราตั้งใจทำงานนะครับเราตั้งใจที่จะ อยากจะไปอยู่ในจุดของเขาอ่ะเรายกเขาเป็นเหมือนกับ inspiration ก็ได้ยกเขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเราก็ได้ในการสู้ชีวิตนะเรามีตัวอย่างตัวอย่างในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการสร้างอาชีพในเรื่องของการสู้ชีวิตสู้กัดไม่ปล่อยอะไรครับเขาเรียกว่าสู้กัด จับแล้วไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยสู้ไม่ถอยอะไรประมาณนี้นะว่ากันไป <laughs> นะก็คือยกให้เป็น ตัวอย่างที่ดีก็ได้นะเราไม่ต้องทำตามเขาทุกอย่างนะเหมือนที่คนอื่นถามมาว่าทำอย่างไรถึงจะอยู่ในจุดนี้ได้ก็สร้างแรงบันดาลใจไปแล้วกันนกพงศกรเนี่ยแหละคือแรงบันดาลใจของคนที่อยากจะไปอยู่ในจุดนั้นก็คือการตั้งใจทำงานการขยันหมั่นเพียรการฝึกตัวเองนะครับทำไมเขาถึงมีบ้านหลังใหญ่โตได้เพราะอะไรมันเกิดจากแรงกายแรงใจนะแล้วก็แรงที่เขาเนี่ยได้ ให้กับพี่น้องแฟนเพลงนะครับนั่นก็คือพลังงานที่ดีเขาจะได้ feedback กลับมานั่นก็คือกระแสตอบรับเมื่อมีกระแสตอบรับก็มีคนว่าจ้างนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เขาก็ต้องเก็บหอมรอมริบนะครับแล้วก็เอามาสร้างตัวเองนะส่วนจะไปเป็นหนี้เป็นสินอะไรมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาไม่ต้องสนใจสนใจที่ อาชีพความมั่นคงสมัยนี้เขาดูคนเขาวิเคราะห์คนเนี่ยเขาวิเคราะห์อาชีพวิเคราะห์ความมั่นคงกระแสนิยมยิ่งเป็นคนของสาธารณชนเราก็วิเคราะห์เลยว่ากระแสการเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์การอยู่รอดการที่เราจะทำสื่อตรงนี้ต่อไปเราวิเคราะห์จากตัวศิลปินแล้วศิลปินมีความนิยมขนาดไหนบางคนมองถึงขนาดนิสัยเลยนะถ้าศิลปินเนี่ยนิสัยไม่ดีนะ เขาวิเคราะห์เลยไปไม่รอด จริงไหมออน ไปไม่รอดเลยนะบอกเลยไปไม่รอดแต่นี่คือไปรอดเพราะอะไรนิสัยดีนกพงศกรเนี่ยนิสัยดีหน้าตาดีมีแฟนคลับเยอะอันนี้รอดแน่นอนรอดเพราะว่าหนึ่งคือวางตัวเป็นนะเข้าสังคมได้ดีเรายิ่งเป็นคนอีสานด้วยคนอีสานจะเป็นคน take care คนแล้วก็เป็นคนที่มีมิตรสัมพันธ์เยอะมิตรภาพที่ดีเยอะเพราะว่าเกิดจากการที่เขาเป็นคนอ่า entertain คนดู ไม่เอารัดเอาเปรียบเป็นกันเองนะครับมีมารยาทยกมือไหว้ตลอดเจอใครยกมือไหว้ตลอดอันนี้คือข้อดีของนกพงศกรนะ อ่ะสรุปแล้วกัน รวยหรือเปล่า รวยครับนะแล้วก็ทำอย่างไรถึงจะอยู่ในจุดนี้ได้ แอดดิวแนะนำนะครับให้ยกนกพงศกรเป็น inspiration ของคนที่ถามมาแบบนี้ แล้วคนที่ถามมาแบบนี้ก็ต้องตั้งใจทำงานให้เหมือนเขารับรองครับอยู่ในจุดนกพงศกรแน่นอนนั่นก็คือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้มีบ้านหลังใหญ่โตได้นะโอเคสรุปวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา วิเคราะห์เรื่องงานนะครับของนกพงศกรหมอลำเสียงวิหคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ